สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Gamer of Hell Review นะฮะวันนี้ผมจะพาทุกท่านครับ มารีวิวเกม Minecraft นะฮะ นะฮะวันนี้ผมจะมาสอนสร้างกับดักนะฮะแบบง่ายๆครับแบบพื้นฐานครับฆ่าพวกหมู่บ้าน NPC นะแบบง่ายๆเลยครับ ก่อนอื่นครับ คุณก็เลือกหินอะไรมาก็ได้ครับ เอาเป็นไม้ก็ได้นะฮะ มาหินอะไรดีวะ เอาเลือกสักอันนะสักอันนะ โอเค เอาตั้งไว้อย่างนี้นะฮะ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะอย่างนี้ โอเคนะครับ แล้วคุณก็ขุดรู นะครับ ให้มันเป็นอย่างนี้ อ่ะนะฮะ แล้ว คุณก็สร้างอันนี้ขึ้นมา ให้คุณลุงคุณป้าครับ ไปสู่สุคตินะฮะ ปักไฟก่อน โอ้ยโอเคนะฮะ พอมาถึงตรงนี้ครับ คุณก็ปิดตรงนี้ไปด้วยนะครับ นะครับ คุณก็ขุดรูให้มันลึกๆเลยครับ มองไม่เห็นติดไฟก่อน โอเค ลึกพอสมควรแล้ว นะฮะ แล้วคุณก็ขุดตรงนี้อย่างนี้ อย่างนี้ นะฮะ แล้วก็ให้ได้3บล็อกอย่างนี้นะ3บล็อก ประมาณไหนก็ได้ครับ แล้วคุณก็เอาระเบิดนะฮะ วางอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้แล้วกันอย่างนี้ก็ได้อะเอาไม่ได้นี่หว่า ได้เฉพาะ2ท่อนแรกนะ แล้วคุณก็เอานะครับ ไอเนี้ยที่ปุ่มกดอย่างเงี้ย วางลงไปครับ แล้วก็เอาเลสโตนวางนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวทุบก่อน เกียร์บินก่อนนะฮะ เดี๋ยวโดนเอง โอเคนะฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้มันจะเชื่อมต่อไปนะครับ พวกคุณลุงคุณป้าเขาตกลงมาเขาจะไม่รู้เรื่องนะฮะ โอเคนะฮะ โอ้ ส่วนตรงนี้ไว้ทำอะไร มันเป็นอะไรดี ไว้อย่างนี้แล้วกัน ผมก็ไม่รู้จะสร้างทำไมเหมือนกัน สร้างตกแต่งไว้งั้นนะครับ โอเค อ๋อเข้าใจแล้ว เดี๋ยวผมจะสร้างคุณลุงคุณป้าครับกักขังไว้คนหนึ่งนะฮะ เป็นสาวกของเรานะฮะโอเคครับ ต้อง 1.1 นะฮะถึงจะหาคุณลุงคุณป้าพวกนี้เจอนะฮะ ให้คุณลุงคุณป้า บักนะฮะเอาบักไม่ได้ อยู่ด้วยกันไปซะ น่าอยู่ด้วยกันไปนะฮะ อย่ามีลูกพอละโอเค <coughs> มันก็จะเป็นทางลงไปนะครับ ก่อนลง ทุบบล็อกนี้ทิ้งก่อน เป็นหิน แล้วก็เอานี่ครับเป็นประตูลงไปฮะ ไม่ได้ดิ โอ้ อะไรวะ เฮ้ย โอเค อีกอย่างนี้ นะครับ เราก็ทำเป็น ไม่รู้เรื่อง เดี๋ยว ช่างมันเถอะ วางเหมือนเดิม ทำเป็นไม่รู้เรื่องครับ แล้วก็ปุ่มวางครับ ปราบ เอาค้าง อ่ะเอาตรงนี้ไม่ได้ต้องตรงนี้ อ่ะไม่เหลือ ตรงนี้นะฮะ โอเคนะครับ เราจะมาทดสอบคุณลุงคุณป้าผู้โชคดีคนแรกครับ อ่ะวางไว้ก่อนเดี๋ยวคุณลุงคุณป้าเขาจะหนีนะอ่ะไม่ได้ ลืมไปคุณลุงคุณป้าหนีได้นะฮะ แล้วก็วางรั้วกั้นไว้ตรงนี้ครับคุณลุงคุณป้าจะหนีออกมาไม่ได้นะฮะแล้วก็เสกคุณลุงคุณป้าออกมาครับ เอ้ยหลุดออกไปคนแรกเลย โอ้ยไปดูสถานการณ์ก่อนโอ้โหเห็นชัดเจน คุณลุงคุณป้าของเราบายกับดักกู เห็นไหมครับพุนเลยครับ โอ้เชิด
แล้วคุณลุงคุณป้า
คุณลุงคุณป้าไปแล้ว เนอะโอ้สาสร้างกับดักเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ข้างบนล่ะ
โอ้เชิด โอเคนี่ก็เป็นระเบิดเหมือนเดิม โอเค เลสโตนเหมือนเดิม เหมือนเดิมไปไปไปขึ้นไปก่อนโอ้คุณป้าบักทำไมวะ เอาใหม่เอาใหม่ ขยับมาก็ได้ อ่ะ เฮ้ยไม่ได้ รั้วกั้นนะฮะ โอ้เช้าแล้ว <coughs> แล้วก็เสกคุณลุงคุณป้า เอาปุ่มออกก่อนปุ่มอยู่ไหนวะ ปุ่มไปไหนแล้วเนี่ย ช่างมันเถอะสร้างใหม่ก็ได้ ผมว่าไม่ได้แน่เลยวะ โอเคเอาเลสโตนมาตรงนี้ก็ได้ ครับ โอเคแค่นี้คุณลุงคุณป้าก็จะออกมาไม่ได้เหมือนกันนะฮะ วางไว้ ตรงนี้โอเค ไม่เดือดเพื่อความพลิ้วนะฮะ โอ้ คุณลุงคุณป้าว่ายน้ำ อ่ะเสกคุณลุงคุณป้ามาครับ แล้วเราก็ไปตรงนี้ไปตรงนี้คุณลุงคุณป้าพอเขาไปตรงนี้ปุ๊บเราจะขั้นทางไม่ให้เขาไปไหนครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะอยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่ครับ แล้วก็เราก็ อู้ตึ๊ด เอา อะไรวะ ช่างมันละอ่ะ ปุ่มนี้เลยอ่ะปุ๊บโอ้ เอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ no shit โอ้พลุนเลยนะฮะก็ เป็นทริคง่ายๆนะสามารถคุณฆ่าคุณลุงคุณป้านะฮะ ได้อย่างแบบสบายครับโดยใช้กับดักแค่นี้ อ๋อคุณกับฟังกับดักไว้นี่หว่า เดี๋ยว ขอไอ้พวกนี้ก่อน เดี๋ยวจะต้อนรับครับ เอาสัตว์ เอ้ยจะโดดลงไปทำไม โดดลงไปมันจะไม่วันสิ้นสุดมันลึกมากเอา ไปด้วยดิมึงอะ เขาไปกันหมดแล้วไปดิ ไปดิ งั้นอะ โอ้ โอ้ shit ขอจบนะครับ ขอบคุณครับ